น้องคิวให้แม่นแม่นงวดออก87เนาะ
อืม
อันฝันจังไดก่อฝันเห็นปู่ลานพญานาคเพิ่งพ้อกันเด้พี่น้อง
ฝันว่า เพิ่นมาบอกเลขนี่นะครับ
เออไปไต่เขียดบ่ที่แรก
ครับ
ฝันหรือเรื่องจริงที่เห็น
เรื่องเออ
ปู่นะ
เรื่องจริงครับ
อืม
ว่าเห็นปู่ยืนอยู่หั่นนะเห็นอีหลีบ่น้องคิว
เห็นอีหลีครับ
อืม
บัดที่นี่ปู่เพิ่นว่าจังไดก่องวดนั้น
เพิ่นว่า สิมาบอกมึงเด้อ มึงไปบอกแม่มึงซื้อเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นเลยว่า
718บ่เหรอ
แม่นครับ 718ครับ
มันออก87งวดนั่นน่ะบาดนี้ก็บ่ได้พ้อน้องคิวจักเที่ยบ่พ้ออันงวดที่แล้วบ่พ้อเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเพิ่งมาหางวดนี้ก็เลยให้น้องคิวคืนไปขอปู่อีกไปมาเมื่อกี้บ่น้องคิว
แม่นครับ
ไปพ้ออีหยังก่อบ่หัน
ไปพ้องูแหล้วครับ
เอ้าไปเฮ็ดจั่งใดจั่งพ้องูไปลานพญานาคน่ะ
ไปจุดธูปนี่ล่ะครับ งูทำทานนี่
ตัวใหญ่ปะ
ตัวส่ำแขนเลยครับ
โอ้โห
เอ้า ไปจุดธูปน่ะเลยไปพ้องูทำท่านมันเป็นลักษณะใดคือว่างูทำท่านเป็นสีแบบใด
ครับ สีเหลืองดำครับ
เหลืองดำ
ครับ
มันโดดใส่ไฟเหรอหรือว่าไง
แม่นครับ มันดูดสายไฟครับ
โอ
โตส่ำใดลูก
้
ตัวส่ำแขนเลยล่ะครับ
โอ้คือโตใหญ่แท้โตส่ำแขนเลยซุเที่ยบ่เคยเห็นงู
ครับ
ไปขอเลขมื้อนี้เลยเห็นงู
แม่นครับ
แต่ว่าก่อนน้องคิวสิไปเด้อพี่น้องเพิ่นว่าแม่เบิกทรัพย์ว่าซั่นอยากบอกเลขแล้วเพิ่นว่าแม่นบ่ลูก
อืม
แม่นครับ
เป็นจั่งใดอยากบอกพร้อมบอกบ่มื้อนี้
แม่นครับ
อยากบอกตัวไหนในความรู้สึกเราก่อนที่จะไปเนี่ยอยากบอกตัวไหนลูก
ห้า
ก่อนที่จะไปอยากบอกตัวใด
อยากบอก 522ครับ
522
โอ
อืมเอาทำไมถึงอยากบอกตัวนี้ลูกนึกอยาก
้
ผมว่า
บอกปะหรือว่าไง
แม่นครับ มันงามครับ
มันงาม
บาดนี้ก็เลยว่าไปขอปู่ก่อนไปบักลาบักลาเคยไปขอปู่ได้นะ
<laughs> อืม
ก็เลยไปเมื่อกี้เลยนี่แต่ว่าก็แจ้ง FC จักหน่อยเพราะว่าอันเพิ่นเป็นตั้งชื่อใหม่แล้วเด้อค่ะอันคือขึ้นกับกระทรวงวัฒนธรรมแล้วชื่อลานธรรมนาคเทวีเปลี่ยนชื่อแล้ว
อืม
จ้ะจากลานแม่เบิกทรัพย์เนาะจ้ะ
เออ
เป็นลานธรรมนาคเทวีอาจารย์ต้อมเพิ่นตั้งให้เนาะค่ะเนาะ บาดนี้น้องคิวผู้ซื้อปู่เห็นปู่แม่นบ่
ครับ
บ่ได้ไปนำเลยว่างั้นเนาะ
ตัวใหญ่เลยบ่ลูก
โอ้ใหญ่เลยครับ
โอ้ กะจะไปนอนอยู่นั่นหรือว่าไง
ว่าอั่นสิไปจุดธูปขอเพิ่นล่ะครับ
เออ
บัดนี้ ย่างออกมาเห็นแต่โดดใส่ไฟเลยครับ
โอ้ แล้วจุดได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ครับ
อืม
จุดธูปได้ตัวใดลูก
512ครับ
โอ้ได้512แต่ตอนสิไปนี่คือสิตั้งใจสิบอก522
แม่นครับ
โอ้ตัวเดียวเองเนาะ
อ้าวมื้อนี้บ่ทันได้เตรียมพร้อมเด้อันก่อนน้องสิไปขอเลขนำปู่น่ะเพิ่น บอกว่าจั่งใดก็พร้อมบอกเลขแล้วติบ่ลูก
แม่นครับพร้อมบอกเลยครับ
อืม พร้อมบอกเลขแล้ว
โอ้
แม่นครับ
อยากบอกแห้ง
อยากบอกแฮงอยากดังบ่งวดนี้อยากดังบ่
แม่นครับ อยากอยู่ครับ
โอ้ บักหลาอยากได้หยังคันมันถูกนี่
ได้ มอไซค์ครับ
โอ้อยากได้มอเตอร์ไซค์
โอ้ บักหลาอยากได้มอเตอร์ไซค์น้องคิว
ปาด ก่อนก่อนไป ก่อนไปนี่คือน้องอีคิวบอกว่าอยากบอกนะลูก
ครับ
อยากบอกเลขบ่ลูก
แม่นครับ
อืม
คืออันบักหลาความในใจนี่ที่มาบอกเลขอันแม่เบิกทรัพย์นี่คือบักหลาซื้อบ่เป็น
แม่นครับ
อยากก็แต่ว่าอยากได้หยังเกาะ
ได้มอไซค์ครับ
อยากได้มอเตอร์ไซค์
ก็เลยอยากมาบอกเลข ก็เลยจะไปจุดธูป
แม่นครับ
เออ
ให้
ครับ
ก็เลยไปเจองูก่อนแต่ว่าก็จุดดู
เออ เป็นจั่งใด
จุดแล้วครับ
จุดแล้ว
แม่นครับ จั่งมาเห็นครับ
โอ
มัน้เป็นจั่งใดงูมันสิโดดใส่เลยติ
แม่นครับ มันมักไฟครับ
เอ้า
เอางูพวกนี้มักไฟเหรอ
แม่นครับ
เขาเรียกงูหยังลูก
งูนำทานครับ
อ้าวงูทำท่ามันเป็นลักษณะสีหยังเกาะ
สีดำเหลืองครับ
โอ้ยโอปอย่านแม่นโตนั่นอยู่โต
ตัวน้อยๆสมัยก่อนนะเนาะ
สมัยเปิดร้านใหม่ๆน่ะตัวน้อยๆวงกลมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เท่าแขนแล้วบ่ลูก
ตัวซ้ำไหนได้ยกให้เบิ่งแหน่
แม่นครับ ส่ำแขนเลยครับ
โอ
โอ้
ไหนได้ย้กข้างยกข้างขอถ่ายรูปแหน่
อืม
เอามือจับแหน่ลูกซ้ำแขน
นี่ครับ
โอ้มันเป็นลักษณะนี่ซ้ำแขน ซ้ำแขนพี่น้อง
โอ้
ด้วยความอยากได้มอเตอร์ไซค์เลยไปขอปู่
แม่นครับ
อยู่ลานนั่นถ้ำนาคเทวี
เออ
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วค่ะเบิกทรัพย์
เอา ตอนแรกบอก พ่ออยากปล่อยแล้วบนมา
เออ
เอออืม
ก็เลยให้ไป บอกปู่ก่อนย้านบ่แม่น
อยากปล่อยตัวไหนลูกใจเนี่ยอยากปล่อยตัวไหน
อยากไป 522ครับ
โอ้แล้ว
ใจอยากปล่อย522
แล้วไปจุดธูปได้ตัวไหนทีนี้
ได้ งวดนี้บ่ครับ
เมื่อกี้นี่
ได้512ครับ
512
512ก็เลยไปพ้องูทำเขาเอิ้นงูหยังก็ลูก
งูนำทางครับ
อ
ความอยากได้มอเตอืร์ไซค์ก็เลยไปขออยู่ลานพญานาคลาน
ม
แม่นครับ
ธรรมนาคเทวี
อืม
ค่ะซึ่งเป็นลานธรรมเบิกทรัพย์นี่ล่ะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วขึ้นกับกระทรวงวัฒนธรรมเพิ่นแล้วนะคะเนาะ
อืม
อาจารย์เพิ่นได้ตั้งชื่อให้ เพิ่งตั้งชื่อแล้วมื้อนี้เด้
โอ้ย คิวเจอเลยป่ะคิว
คิว
แม่นครับ
เป็นหยังคือให้น้องได้ไปขอเพราะว่าแรกๆเลยบักหลาไปพ้อปู่ยืนอยู่จั่งใดก็ลูก
โอ้ ยืนกำแหมนเฒ่าอยู่ครับ
อุ้ยใส่ชุดสีหยัง
สีขาวครับ
อยู่ลานนาคพญานาคเฮาเนาะ
แม่นครับ
ตอนนั้นบักหลาไปอิหยังก่อตอนนั้น
ไปเล่นครับ กับ อั่น งวดนั้นไปไต่อึ่งครับ
โอ้ไปพ้อยามฝนนี่ล่ะ
แม่นครับ
บักหลาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
โอ้ แล่นเลยครับ
โอ้แล่นเลย
แม่นครับ
โธ่ น้องคิวเด้อพี่น้องแล่นเลยว่าซั่น คักแท้ก็คือบ่เคยพ้อบักหลาบ่เคยพ้อจักเที่ย
แม่นครับ
คือช่วงนั้นก็บ่ทันได้เข้ามาหาเบิกทรัพย์เด้
อืม แต่วันนี้แกอยากบอกแกอยากบอกมากเลยวันนี้นะแกก็เลยไปจุดธูปเออ
มื้อนี้ว่างไหม งวดนั้นบอก87ถูกเด้
ใช่
718มันออก87แล้วบอกให้ตัดเอามื้อน่ะจับคู่ให้อยู่
ขณะนี้ก็เวลาประมาณสัก2 ทุ่มกว่าเด้อน้องรีบมาบอกเลย
แต่ว่างวดที่แล้วน่ะน้องไม่ได้มา
อืม
น้องไม่อยู่บ้าน น้องไปสงกรานต์น้องก็มา ก็เลยบ่ได้บอืกงวดนี้อัน
อ ม
ขอเสียงแหน่อยากดังบ่ลูก
แม่นครับ
อยากได้หยังขอเว้าแฮง
อืม
อยากได้มอไซค์ครับ
โอ
โอ้อยากได้มอเตอร์ไซ้ค์
เอาเป็นกำลังใจให้เด้อแตกสามตัวเอางวดที่สองนะน้องให้
เออเอา
ค่ะ
ยกสูงๆให้ลูก
อันนี้เพิ่นจดมาพร้อม
โอ
นี่ครับ
71 52 51 512เลขมัก
้ อันนิ่งๆลูกนิ่งๆ
522 จับนิ่งๆโลดเดี๋ยวอันที่ซูมมาดอกลูก บักลาอยากได้มอเตอร์ไซค์เด้อค่ะน้องบ่มีมอเตอร์ไซค์ขี่พี่น้อง เวลาสิมาหาแม่เบิกทรัพย์คือน้องย่างมา ประมาณสัก2 กิโลนี่ล่ะบ้านเพิ่น
อืมครับ
อยู่ไกลอยู่
เอานิ่งๆลูกนิ่งๆเอาแคปหน้าจอนะครับผม
บ้านเพิ่นก็อยู่ไกล
แนวทางน้องอีคิวนะครับ หายไปเพิ่งจะมาเนี่ย <laughs> ตามหากันอยู่ว่า <laughs> หายไปไหน นะครับเอา FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของน้องเนาะ
แต่ว่าอันเว้าก็เว้าเนาะโอปัวคันเกิดว่าน้อง อีคิวบอกถือกงวดนี้นะถ้าบักลาฝันกลับมาบอกแม่อีกแน่เด้อ
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าถือกงวดนี้นะสิพาน้องสินำไปแหมสินำก้นไปเอากลางคืนโลด เรามักไปเอากลางคืนแหมเราเห็นปู่
อืม เออ
มื้อแต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นปู่บ่ลูก
แม่นครับ
เห็นหยัง
เห็นงูครับ
โอ้
โอ้ โตโคตรใหญ่ครับ
ยตัว ส่ำใดส่ำใด
<laughs>
โอ้ ส่ำแขนเลยครับนี่ครับ
บ่โต
โอ้ ย่านวะ
กล้าก็บ่กล้าไปคือกันเด้
โอ้ ย้านเลยครับดับไฟแล่นเลยครับ
มาขอเบิ่ง
เหรอ
แม่นครับ
โอ
เป็นหยังคือดับไฟ
้
มันไล่ไฟแหมครับ
เอ้ามันมักไฟบ่ลูก
แม่นครับ
เออเฮาก็รู้เด้นี่เนาะ
อืม
เอางวดนี้ปังปังให้สำเร็จเด้อคันแม่นฝัน อย่าลืมมาฟ้าวมาบอกเด้อลูก
งูเจ้าที่หรือเปล่าฮึ
ครับ
โค้งสุดท้ายนี่ห้ามลืมเด้อ
เนาะ
ครับ
งูเจ้าที่บ่บักหลา
โอ้ย้านแม่นอยู่ครับ
ตัวใหญ่เลยบ่ลูก
แม่นครับ
เคยเห็นจักเที่ยบ่ย้อน
อืม
บ่ครับเห็นเที่ยแรกนี่ล่ะครับ
มีแต่อันน้องผู้กันเนาะ
ครับ
น้องผู้กันเห็นงูหยังเกาะ
เห็นงูสองหัวครับ
<laughs> หัวขวัญหมู่ว่าซั่นติ
แม่นครับ
อืม
เจอนำเจ้าของบัดนี้
โอ้นี่ตัวโคตรใหญ่ครับ
เออตัวโคตรใหญ่
เป็นแนวทางเนาะน้องเนาะ
เอาขอบคุณน้องอีคิวนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับแนวทางเนาะ
ชัดไหม
เอาชัดอยู่นะครับขอบคุณครับ